8 ความลับสวรรค์สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรที่รักทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ความลับ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ความลับจากสวรรค์ ห้ามทำหรือห้ามกระทำสิ่งไม่ดี ท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ แท้จริงแล้ว เส้นกากบาทกลางฝ่ามือมีความหมายอย่างไร มีแล้วจะดีหรือไม่ดี นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ อยากรู้หรือไม่ว่าทำไมบางคนที่มีทุกอย่างแล้ว ชีวิตดี แต่ทำไมบางคนเกิดมาแล้วทำไมมันทุกข์และน่าเวทนา หรือไม่อาจจะเกิดการบุญเก่าที่ทำให้ในอดีตชาติสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีบุญและทำบุญในชาติ ความลับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะข้างซ้าย หรือข้างขวา หรือทั้งสองข้าง ก็มักจะขึ้นอยู่กับลายมือคนที่มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนบุคคลทั่วไป และให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะเกิดกับเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่ชำนาญการทางด้านใดด้านหนึ่ง ข้อ 2 คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนของตัวเอง ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็ง แล้วจะยิ่งค้นหาชอบแสวงหาความรู้ หากคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ใจเหน็ดเหนื่อยก็จะทำให้มีความเข้มแข็งและกล้าหาญอยู่ตลอดเวลา ส่วนข้อที่ 3 เส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หากผู้ใดที่มีแล้วไปกลั่นแกล้ง หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน นั่นก็เรียกว่าเป็นเส้นที่เหลือเชื่อ เลยเส้นหนึ่งก็ว่าได้ เวรกรรมที่เคยสร้างกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว บางทีหมายถึงคนที่ระลึกชาติได้ ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่เป็นครูบาอาจารย์ บางคนรวมทั้งหมอดู และยังหมายถึงคนที่มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ได้อีกด้วย ข้อที่ 4 คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่ชอบสั่งสอนผู้อื่น และทำให้บุคคลนั้นเคารพนับถือ ตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่อาจจะเป็นบุคคลที่แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา มีศัตรู ศัตรูจะแพ้ภัยตนเอง หรือศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ของเส้นกลางไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ควรมีข้างใดข้างหนึ่ง ถ้ามีข้างใดหนักกว่าข้างหนึ่ง จะมีนิสัยค่อนข้างจะเป็นเหมือนผู้ชาย ผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้ และมีนิสัยเส้นกากบาทไปข้างใดข้างหนึ่ง มักจะมีนิสัยเหมือนผู้หญิงหรือเรียบร้อย เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นผู้หญิง มีข้างใดข้างหนึ่ง หรือข้างไหนที่หนักกว่า จะมีนิสัยกล้าหาญนักรบ ความยุติธรรม นิสัยจะเหมือนละไม้คล้ายคลึงกัน ผู้ชาย ข้อที่ 6 คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นคนที่มีสติปัญญาดี กล้าหาญ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่ต้องใช้ความร้อน หรือความกล้าหาญก็ใช้ และเวลาที่ใจเย็นก็จะเย็นเป็นเหมือนน้ำแข็ง ข้อที่ 7 คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีปัญหาเรื่องความรัก ข้อนี้สำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ยิ่งคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีความอ่อนไหวในเรื่องความรักได้ง่ายทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักก็มีค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปสำหรับเรื่องที่คนช่างสังเกตใช้ได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตัวเอง โดยนำก็จะกลายเป็นหวาดระแวง ความฉลาดนำไปสังเกต ความประพฤติจับผิดหลายคนไม่ได้ แต่คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ก็จะไม่มีการหวาดระแวง ธรรมดา คนมีความสุข หรือจากหมอดี หมออาจจะดูหมอดูที่ล้มเหลว เรื่องความรักตลอดเวลา ทั้งที่ฉลาดและเป็นที่ปรึกษาให้ได้ตลอดเวลา เพราะเกิดจากความฉลาด ความเชื่อจนเกินไป เกิดความกลัวของตัวเองมากๆ แต่ก็ จะเกิดเป็นหลุมดำขยายความมากอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่จะแก้ไขได้คือการคิดบวก ห้ามคิดลบเด็ดขาด การมองโลกในความสบายใจ ออกมาทำให้เป็นสิ่งที่ดี และน่าฟังอยู่มีแต่ความสุขไปด้วย และทำให้รักกันยาวนาน เห็นถึงความสังเกต ให้เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมด เหมือนกับว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตได้กำหนดเอาไว้ ให้มาเจอแต่สิ่งดีๆ ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อย สมหวัง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เรื่องมาก มากมายส่วนใหญ่จะมีลักษณะนิสัยที่เป็นคนชอบซื่อสัตย์และมักเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในภายภาคหน้า ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่มีกากบาทข้างซ้าย หรือ ข้างขวาก็ตาม จะเล็กหรือใหญ่ หรือไม่เท่ากัน บางคนมีเส้นหนาแสดงออกได้ว่ามักจะเป็นคนที่มีเหตุผล มีคารมคมคาย ชอบแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ดี มีลักษณะคล้ายคนดัง เป็นลักษณะที่มีความชำนาญในด้านใดด้านหนึ่ง เป็นพิเศษ หากใครคิดร้าย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะได้รับผลลัพธ์ ที่สะท้อนกลับไปอย่างรุนแรง ผลที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากสิ่งเหล่านั้นที่จะคอยปกปักรักษาคุ้มครอง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ จะทำให้สติปัญญานิยมชมชอบ คนโต มักเป็นที่พึ่งของคนรอบข้าง ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่มีความลำบาก ทำหน้าที่การงานใดๆ ก็จะประสบความสำเร็จ หากตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ก็จะคอยช่วยเหลือเงินทองไหลมาเทมา และคนนิสัยที่ควรแก้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะไม่ดีในเรื่องการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล มักจะชอบพูดจาเสียงดัง สิ่งที่ควรปรับนั่นก็คือ เรื่องเหล่านี้นั่นเอง หากรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา เป็นคนที่มีเหตุผล รู้จักเป็นคนใจเย็น จะทำให้ชีวิตของคุณ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนค่ะ บุญญาธิการ ผู้แสดงความยินดี และเป็นคนที่มีหน้าตาดีอีกมาก ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาดีๆ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ